คือเชื่อว่าหลายคนอ่ะกินอันนี้แบบเป็น snack อ่ะ
มันก็แหยะในปากอยู่ดี
พี่จอนนี่กินได้เป็นร้อยลูกนะวันหนึ่งตอนเช้าเขากินกันกลางคืนเขากินเหล้า
ผมดมกลิ่นได้ปะถ้าดมกลิ่นผมจะไอ้นี่ปะ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่ปกติ
กินมันอ่ะก็กินของมันอ่ะ คือนัตโตะมันคนไทยจะเรียกบางคนเรียกว่าถั่วเน่า
เออกลิ่นนี้แหละ
เออก็กินนี้แหละ
ที่ผมไม่กินอ่ะ
แล้ววันนี้มึงจะอ้วกปะเนี่ย
ผมมี item มา ผมเตรียมไว้แล้ว
ไก่ฉีกคือเหี้ยอะไร
ทุเรียนเขาเรียก
ทุเรียนนี่ไก่
ทุเรียนเขาเรียกเนื้อไก่ฉีกเพราะว่ามันเป็นเส้นๆเห็นไหม
เอาแล้วเดี๋ยวกูไปกินพานกินไก่ฉีกไม่ได้อีกไอ้กิ๊กชอบกินด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่ MNK Squad เฮียไม่เคยพูดคำนี้คนเดียวเลย วันนี้จะเป็นคลิปแบบว่าการทดลองง่ายๆที่พี่คิดขึ้นมาเองพี่รู้สึกว่าแบบทุกคนในออฟฟิศมันแบบกินนู่นก็ไม่ได้กินนี่ก็ไม่ได้พี่ก็เลยรู้รู้สึกว่าแบบให้น้องที่เขาแบบบอกว่าตัวเองไม่ชอบอะไรเนี่ยมาลองกินของที่ไม่ชอบกันคือของทุกอย่างที่เขาพูดว่าไม่ชอบมันเป็นของที่แบบหลายคนก็ชอบกินด้วยไงแต่ว่าแบบไอคนคนนี้มันเสือกไม่กินอะไรเงี้ยก็วันนี้มีกี่เมนูนะหนึ่งสองสามสี่สี่เมนูก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแบบมันจะมีอะไรบ้างเริ่มที่เบาๆก่อนนะคนแรกไป มาอย่างแรกเดี๋ยวแดกให้หมดนี่เลยมึงอะ
ไม่เอาไม่เอา
มะเขือเทศซึ่งแค่เป็นมะเขือเทศราชินีด้วยนะทำไมมึงไม่กินวะ
มันหยุ่ยอะ
มันอยู่ที่อะไรกรอบทั้งลูกเลยเนี่ย
มะเขือเทศไม่ไม่ <laughs> ข้างในมันแบบมันเละอะ
มึงอะไรเหรอ
น่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยเออ
อันนี้คือกินง่ายแบบง่ายมากๆเลยนะคือเชื่อว่าหลายคนอ่ะกินอันนี้แบบเป็น snack อ่ะแต่ว่ามึงไม่กินเคยกินไหม
เคยแล้วเคยก็เห็นเขากินกันแล้วผิวสวยแล้วเขาก็ซื้อกินกันใช่ป่ะซื้อแล้ว
อ๋อก็คือแบบ
ซื้อแล้วแต่พอกินแล้วมันก็อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
เออเนี่ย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 
อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยหนูไม่เข้าใจความอร่อยอันเนี้ยคืออะไรอ่ะ
ก็เขาก็ไม่ได้กัดดูกันแบบนี้ปกติเขาก็กินเข้าไปเฉยๆ
มันก็แหยะในปากอยู่ดี
พี่จอนนี่กินได้เป็นร้อยลูกนะวันหนึ่งตอนเช้าเขากินกันกลางคืนเขากินเหล้า เอาเลยไหมทำใจยัง
เอาลูกไหนอ่ะเลือก
อืม เอาสวยๆสวยๆจะได้อร่อยอ่ะอ่าโหลูกนี้น่ากินมากเหมือน
โหเต่งอยู่นะ
อย่างกับไข่ไก่
หนูให้เลือกลูกเล็กต้องกัดไหมหรือเข้าไปเลยทั้งลูก
แล้วแต่ถ้ากัดมึงจะรู้สึกแย่ป่ะมึงจะเห็นไส้มันกินทั้งลูกเลย
เอาดีๆ มันกัดได้ไหมอ่ะ
กูว่าลุ้นแล้วของแบบกูไม่รู้จะ reaction ยังไงของแม่งแบบควรกินได้อะ ไม่ได้ว่าคนที่กินไม่ได้นะ
เอาดีๆ
อืม
เหตุผลที่มันไม่กิน
อ๋อเขากินกันแบบนี้เนาะอย่างกับโฆษณากินกลืนลงไป ห้ามคายของมึงง่ายเกินไม่ให้คาย
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยมันเนื้อน้ำมันเยอะดีนะ ไม่กูว่ามึงจะอ้วกเพราะมึงกินผมตัวเองเข้าไปด้วย กูกินไปลูกหนึ่งแล้วเนี่ย สามลูกแล้วเนี่ยตั้งแต่เปิดเทปมาเนี่ย มันเป็นยังไงมันเป็นเหมือนที่คิด
ไม่เหมือนเดิมเลย
ที่ที่ เหมือนเดิมเลย
แต่อันนี้ดีๆขึ้นแหละ
ไม่จริงมึงกลัวพี่เจนนี่เสียใจ
ซื้อแพงที่สุด
นี่แพงที่สุดนะเป็นมะเขือเทศราชินีที่แพงที่สุดซื้อจากที่ที่แพงที่สุดด้วย คืออันเนี้ยมึงหากินไม่ได้ทุกวันอ่ะขอขอเกลือหน่อยดิ เยอะไปเยอะไปแก้มะเขือเทศ
แต่ว่าพี่วิวพี่วิวไม่ชอบกินเหมือนกันค่ะไม่เกลือละ
ไอวิวก็ไม่กินเหรอเนี่ย
อืม
โอ้วิวมีลูกนี้สวยๆเลยมาวิว
เลยเหรอ
อืมมาแล้ว
มาเลย อ่ะมึงเลือกเองด้วยเดี๋ยวมึงเลือกลูกเล็กอ่ะกูแดกลูกเล็กก่อน
อืม รสชาติมันยังอบอวนในปากอยู่เลยค่ะ
ผมพุ่งเลยนะผมอ้วกนะ
ไปอ้วกกับใครกูอ่ะไอ้กินคนเดียวกูก็พอละ
หันไปทางพี่เจน
เออ มึงปลดไมค์มาให้พี่เขาหน่อย อืม
โอ้โห
โอ้โหอะไรโอ้โหอะไร ถือถือให้ถือให้ถือให้
ใช่ปะมันแย่อะมันหยุ่ยอะ
แต่ดีกว่าตอนที่กิน ตอนนู้นอะ
โห อย่างนี้เลยเหรอ
เป็นไง อุ้ยน้ำตา
อันนี้น่าจะหนักกว่าหนูอีก
น้ำตา
เขากัดกันก้มๆเลยเหรอ
เอออ่ะลองเออลองกินกับเกลือลองกินกับเกลือ
เฮ้ยลองมีเกลือดิ ไม่มึง
อ๋อ ลองด้วยกันอ่ะเราเราลองเปิดใจเปิดใจ
อ่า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 
อย่าจิ้มจิ้มลงไปเยอะๆ
อ่าเอานี่ก่อนนี่ก่อน
เอออันนั้นลูกลูกนั้นน่ะได้เลยเออ
มันติดอะไรอ่ะ
เออไม่เห็นติดเลย
อืม
ไม่เห็นติดเลยอ่ะ
เออผิวมันแห้งเกิน เออกัดแล้วก็จิ้มมันจะติดเยอะ
แต่กัดแล้วมันแย่ไหมเหรอ
ใช่
มึงก็กัดนิดเดียวเดี๋ยวตรงหัวมัน
นิดนิด
โอ้ยทำไมมันกิน อ่าแล้วจิ้มไปอันน่ะเออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
รสชาติไม่เหมือนกันด้วยอ่ะ
ลูกเล็กอะน่ากลัวลูกใหญ่อีก
เออ
เพอเจอร์แล้ว หน้าอีกกี่ก็แย่ว่ะ
เฮ้ยมีเกลือกินง่ายขึ้นเนาะ
กินได้มึงกินไปเรื่อยๆ
ไอ้กลิ่นมันหายไปเยอะอยู่แต่ผมว่าไม่ชอบที่มันแบะออก
คือมันเป็นอย่างงี้กูว่ามันก็ยากแหละแต่ว่าเนี่ยวันนี้มึงกินกันไปสองสามลูกแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ากินไปเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนตอนเรากินเหล้าครั้งแรกแหละมันก็ไม่อร่อยหรอก <laughs> ถูกปะล่ะ <laughs> ทุกวันนี้เป็นไงล่ะ
กล้องคอเลย
อืม เหมือนกัน ทำไมไม่กินนัตโตะอ่ะ
มันก็ไม่น่ากินปะ
ไม่น่ากินแล้วก็จะทำขายได้ไง
ก็ไม่รู้คนไม่ชอบกินเยอะเหมือนกันนะ
คน แล้วมันมีชาติที่เขากินเป็นอาหารเช้ากันเลยนะ
นั่นแหละ ผมผมก็เลยสงสัยอย่างนั้นแหละว่าแบบเฮ้ย
เด็กน้อยกินกันแบบกลับมาจากโรงเรียนแบบแม่ทำให้กินอย่างงี้
ผมก็ผมก็เลยลองกิน
ก็เลยลองกิน
พี่อะไรเป็นคนบอกให้ผมลองกิน
เออจะอ๋อมไปที่ตอนไปกิน
ใช่
ที่อิซากายะใช่ไหม
หนักเลยอันนั้นอ่ะมันมันกลิ่นเหมือน
อันนั้นมันกินตอนกินเหล้าเปล่ามันเลย
หรอห้ามกินกับเหล้าเหรอผมดมกลิ่นได้ปะถ้าดมกลิ่นผมจะไอ้นี่ปะ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่ปกติ
กินมันอ่ะก็กินของมันอ่ะ คือนัตโตะมันคนไทยจะเรียกบางคนเรียกว่าถั่วเน่า
เออกลิ่นนี้แหละ
เออก็กินนี้แหละ
ที่ผมไม่กินอ่ะ
เอ้าก็มันมีอยู่อย่างเดียว แล้วหลังจากวันนั้นมึงลองกินป่ะ
ไม่
ก็คือตั้งแต่วันที่กูให้มึงกินมึงก็
กลิ่นมันที่ผมเคยบอกมันเหมือนไอ้เนี่ยนมบูดอ่ะ
เออมันเหมือนมันคล้ายๆมันเหมือนกลิ่นมันเหมือนเชื้อราอะไรสักอย่าง
ก็ไม่ดีอะดิ <laughs> พี่ต้องพูดให้ผมอยากกินดิ
เออมันเหมือนของขึ้นรา
เออ
แต่ว่ามันถ้ามึงกินได้มันก็จะเป็นกลิ่นคือของบางบางทีกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นมันอยู่ที่การรับรู้ของเราด้วยเพราะกูแบบกูรับรู้ว่ากลิ่นนี้มันคือของกิน
คือหอมเหรอ
คือแต่ถ้าเกิดกูไปดมเชื้อรากูก็ไม่ได้หอมไงแต่มันเป็นกลิ่นคล้ายๆกัน
และอันนี้คือ
ซึ่งนัตโตะเนี่ยเวลากินอ่ะ
เออเออ
อันนี้เขาจะใส่มัสตาร์ดกับโชยุเขาแถมมาให้แล้วมึงก็ใส่ลงไปแล้วก็เอาส้อมกวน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 กู
ครับ
กูต้องกินเป็นเพื่อนทุกคนด้วย
ใช่เดี๋ยวผมมากินทุเรียนกับ
อืม แต่อันนี้พี่ชอบกินคือมึงไม่รู้หรอกว่าถ้าอายุเท่ากูอ่ะมึงต้องเห็นมันในทีวีแชมเปี้ยนในการ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วอยากกินแต่แม่งไม่มีขายสมัยก่อนอ่ะ
เออ
ครั้งแรกที่กินก็ไม่ชอบแต่ว่า
อุ้ย
แต่ว่ากินไปกินมาก็ชอบ
อันนี้อร่อย
เออ
มันเป็นวาซาบิด้วยนะ
ยิ่งง่ายเลยเด็
เหรอ
อ้าวก็มีวาซาบิทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นนะ
แล้วเนี่ย
เออใส่ลงไปเลยเขาให้มาในปริมาณที่เหมาะสมแล้วมีใครไม่รู้จักนัตโตะบอกว่าเขาดู TikTok เขารู้จักนัตโตะกันหมดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราข้ามไปสู่ reaction การกินของไอวิวเลย
แต่ว่าไม่กินไง โอ้โหเดี๋ยว
ขอชิมก่อนว่าอร่อยปะ
โอ้ยคนแล้วหนักกว่าเดิมอีกอะ
อันนี้อร่อยนะกินง่ายนะง่ายกว่าบางอัน
เอานะโอ้ยกิน
อืมไปเลยคำใหญ่ๆเลยนี่มา เฮ้ย มันจะไปรู้รสอะไรแล้ว
สามเม็ดเลยนะ
กินเท่านี้มึงไม่ต้องมาถ่ายก็ได้ตื่นเช้ามาเหนื่อยๆเนี่ย
โอ้ยตื่นเช้ามาก็เจออย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ อืม
เอ้ยเอ้ย ครั้งที่สองมันจะดีกว่าครั้งแรก
เอ้ย ไม่กล้ากลืนอ่ะ
มึงเคี้ยวอยู่ในปากมันไม่แย่กว่าเหรอ
อ๋อ
โอ้
อ๋อกลืนไม่ไหวกลืนกลืนแย่เลยอ่ะ
โอ้ อะไรวะ ของดีๆไอ้ห่าเอ้ย
ตอนอยู่ในปากอ่ะมันยังมีไอ้มัสตาร์ดวาซาบิครอบๆไง
อ่าแต่พอกลืนลงไปแล้ว
นั่นนี่แหละ
มันหายไป มันเหลือแต่เอ้ยแต่มันเทียบบอกไม่รู้อ่ะคนไม่อร่อยก็ไม่อยากว่านะแต่มันอร่อยนะ
ปกติเขากินกับอะไรอย่างอื่นวะหรือเขากินเปล่าๆอย่างเงี้ย
นี่ไงมีข้าวมีข้าวขอข้าวขอข้าวหน่อย
เขากินกับข้าวเหรอแล้วมีแบบแซลมอนเออสาหร่ายหรืออะไรเงี้ยเขาไม่กิน
ก็กินเป็นกับแกล้มแบบกูไง
อ๋อกินเป็นกับแก้มกับอย่างอื่นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่ไม่ก็ กินกับข้าวนี่แหละส่วนใหญ่เขาก็จะแค่นี้เลยหรูหน่อยก็อาจจะใส่ผักซอยหอมซอยอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือพอใส่หอมซอยมันก็จะมีกลิ่นต้นหอมแบบฟูฟ้าฟูฟ้าขึ้นมา
ไม่น่าขอข้าวเลยคือผมต้องกินอีกรอบใช่ไหมนะ
ใช่ ลองลองลองราดลงไปเลยหมดนี่แหละนะ
ฮะ
เออกินกับข้าวแล้วดีขึ้นจริง เอ้ยนี่เนื้อจ้วงลงแบบเวลากินอันนี้ดิ
เฮ้ย นี่แหละเวลากินข้าวผมกินข้าวเยอะไงผมชอบกินข้าวเยอะ
<laughs> กินกับข้าวแล้วมันดีขึ้น
อืม เฮ้ย อืม
อืมอย่างอย่างแรกน้ำมะเขือเทศนะตัวกูอย่างที่สองยายนัตโตะวันนี้
อ๋อ
โอ้ยเลยเหรอ
พี่กับข้าวไม่เห็นดีเลยอะ
เอ้าทำไมอ่ะ
หรือข้าวเพราะเป็นเพราะข้าว
ข้าวมันผิดเหรอ
สัมผัสแย่กว่าเดิมอีกเออ
ข้าวมันไม่ร้อน
ข้าวไม่ถูกต้องใช่ปะ
ข้าวมันไม่ร้อน
สัมผัสแย่มาก
หมายถึงว่ากูกินได้แต่ว่าจริงๆอ่ะข้าวมันต้องร้อนๆข้าวเย็นเจี๊ยบเลย ขออภัยคนที่เขาดูตอนกินข้าวด้วยนะครับ
อุ้ยกินกับข้าวไม่ได้เลยอ่ะมันเหมือนมีเพิ่ม
ข้าวมันเย็นอ่ะ
เพิ่มความแบบแหยะกว่ามันเหมือนเพิ่มกลิ่นมันอ่ะให้เคี้ยวให้กลืนยากลงอ่ะ
อ่ะเอาไปแบ่งกันกินนะหลังกล้อง
เออเออเออลองลองลองกินดูนะอร่อยอร่อยจริงนะ
อ้าวไอ้เต้ยก็ทำหน้าเหย่ไม่ได้เหมือนกันอันเนี้ย
เฮ้ยพี่เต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 ้ย
ก็ยังไม่เคยกินเหมือนกัน
เอ้ยลอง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 
เอามาลองมาลองมาลอง
อุ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งกินกับข้าวนะผมว่าแย่กว่ากินธรรมดาก่อน
ชิมชิมพอนะชิมชิม เออ
เออกินเลยกินเลย
เทเลยเทเลย
โอ้ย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 
หืม มันก็ได้นะ
อืมเห็นไหม
เฮ้ยลองกลืนยัง
ว่ามันเป็นแบบแล้วแต่คนเลยแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้อยู่กับสิ่งนี้มาตั้งแต่เด็กคือจริงๆทีเด็กมัน
เฮ้ยเดี๋ยวกลิ่นมันเพิ่งมาว่ะ
เอ อ อร่อยใช่ไหม
ทำไมคำแรกมันได้วะ
ใช่ตอนอยู่ในปากอะ
มัสตาร์ดเนี่ย
โดนมัสตาร์ด
มัสตาร์ดกับวาซาบิ
มัสตาร์ดวาซาบิ
น่าจะใช่
อืมเออ
เฮ้ยไปเลยเหรอ
ไปเลยเหรอไม่ต้องไปเดี๋ยวเราตอบจานต่อไปเดี๋ยวเราจานต่อไปโอเคขอบคุณวิวมากครับ
เดี๋ยวส่งต่อเลยเดี๋ยวผมส่งต่อพี่เลย โอเคครับ
เป็นการถ่ายเทปที่ใครเข้ามานั่งด้วยก็ไม่ร่าเริงเลยสักคนแบบไม่ตลกไม่อะไรแบบเหมือนแบบทำใจอยู่อะเต้ยเป็นไง อันนี้น้องเต้ยนะครับเป็น เป็นครีเอทีฟฝั่งโปรโมคนใหม่เต้ยกับถั่วฝักยาวไหนลองเล่าประสบการณ์มาดิ
คือไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจนะเปิดใจมาสองครั้งแล้ว
สองครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่บ้าง
ก็คือ ช่วงเด็กๆเลยประมาณ
อายุประมาณ
สิบขวบปสี่ปห้าอะไรเงี้ย
ปสี่ปห้ามึงเพิ่งเริ่มกินถั่วฝักยาวครั้งแรก
ไม่ใช่ก็คือมันจะเป็นร้านอาหารอยู่อยู่ข้างหน้าโรงเรียนอ่ะ
อ่าฮะ
อันนี้เขาจะแบบขายแบบห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปซื้อมากินเป็นแบบ
ขายถั่วฝักยาวเนี่ยนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นแบบผัดพริกแกงที่เขาใส่ถั่วฝักยาวอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นแบบข้าวหน้าโรงเรียนแบบกล่องเล็ก
เออข้างหน้าโรงเรียนก่อนเล็กๆเราก็กินเข้าไปแล้วเราก็อ้วกแตกอ้วกแตก
ๆมึงแพ้พริกแกงหรือเปล่า
ถั่วฝักยาวก็เลยมาแก้ตัวอีกทีตอนโตที่แบบว่ากินแบบเวลาถั่วฝักยาวเขาจะมีตรงข้าวคลุกกะปิใช่ไหม
อ่าอ่าเขาจะหั่นมาเป็นเต๋าๆเอออันเล็ก
เออผม หั่นมันแม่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 น ก็เลยลองสวบเข้าไปคำหนึ่งก็เหมือนเดิมก็คือจะอ้วก
ๆเหรอ
ใช่
แล้ววันนี้มึงจะอ้วกปะเนี่ย
ผมมี item มา ผมเตรียมไว้แล้ว
<laughs> กูเห็นพี่เจนนี่เขาเพิ่งใช้
เพื่อ
item นี้ไป
ผมมี item แล้ว
เขาต้องคล้องหูด้วยป่ะเนี่ยคุณ อันนี้เป็นตำตำถั่วฝักยาวปลาร้าเนาะปลาร้านิดหน่อยได้กลิ่น
ใช่มีปลาร้าด้วย
ใส่ปู
พี่กินดูอร่อยเนาะ
อร่อยเนี่ยตำอร่อยเลย พี่ขอเท่านี้ แบบโอ้ยเหี้ยพริก ขอเท่านี้สวบเข้าไปหนึ่งคำ
มา
มาครับถั่วฝักยาวครั้งที่สามของเต้ยแต่ไม่เคยกินเป็นตำใช่ไหม
ไม่เคย
พริกแกงมึงยังไม่รอดเลยตำจะเหลือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ลุยครับ
อดทนอดทนไว้ทุกคนเป็นกำลังใจให้มึงดูคนดู คนดู
ไม่ได้จริง
อะไรอย่าพึ่งอย่าพึ่งอีกนิดเดียวสมมุติ
ไม่ได้จริง อืม
ตอนนี้เราอยู่ในสงครามโลกครั้งที่สามอย่างเดียวที่ชาวบ้านเอามาให้มึงกินด้วยความเมตตา ถุงทุก
ไม่ได้จริง
เอาไป
ไม่ได้จริงไม่ได้จริง
โอ้ตาแดงเลยได้คำเดียวแหละกูเชื่อกู
แพ้ทาง ไม่ได้จริงแพ้ทางแพ้ทาง
เอ่อมีอะไรอีกไหม
ก็มีถั่วงอกถั่วงอกก็ไม่กิน
อ่ะหยกมา
เดี๋ยว มีอย่างเดียวไหม
สรุปว่า
ไม่ได้พี่
สามครั้งก็ยังไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้จริงแพ้ทาง
ถ้า ถ้าแฟนบอกว่าถ้าเธอไม่กินถั่วฝักยาวเราจะไม่แต่งกับเธอ
เก็บของ
เก็บของ
ผมเก็บของ ไปซื้อตัวกับทำถั่วฝักยาวมากินอ่าใช่
อ๋อ เอาแต่ว่าคือมันเพิ่มไปวันละนิดได้นะของแบบเนี้ยกูว่ามันเพิ่มมิติใหม่ๆในรสชาติให้กับอาหารหมายถึงว่ามึงกินขนมจีนมึงมีถั่วฝักยาวไม่มีถั่วฝักยาวมันก็ต่างกันกินน้ำพริกปลาทูอย่างเงี้ย
ก็ไม่กินถั่วฝักยาว
อืม
ก็ไม่ได้
โอเคขอบคุณเต้ยมากครับ
ครับครับ
อ่ะ ไป แล้ววันนี้ก็จบเทป
ยังยังยัง
ยังยังเหรอ
มันเนี่ย
ปิดรูไว้ก่อนได้ไหมปิดรูไว้ก่อน
มัน <laughs> กินติดมือนะกินติดมือมันคือราชาผลไม้นะ
ปิดปิดรูไว้ก่อน เอางี้ถ้าเกิดคนที่รู้จักกันสนิทกันมาทั้งชีวิตดูคลิปเนี้ยเขาจะต้องตกใจมากมันต้องเป็นเรื่องแบบมหัศจรรย์พันลึกสุดๆไปเลย
กิน
เหม็น
เราเปิดใจอะไรที่เราไม่เคยกินเนี่ยคนดูจะได้รู้ว่าเออการที่แบบเราไม่เคยกินสิ่งนี้มันคือของมีประโยชน์อ่ะย้อนภาพพี่ปิ้น
มึงถามพี่เจนนี่แผงทุเรียนกูยังไม่เดินผ่านเลย แบบถ้ามึงกินได้ผิวพรรณมึงจะดีนะมันมีชาติที่เขากินเป็นอาหารเช้ากันเลยนะคือมันเพิ่มไปวันละนิดได้นะของแบบเนี้ยไม่มันไม่ใช่ของกินด้วยซ้ำมึงเข้าใจปะ
นั่นแหละ มันคือผลไม้ที่เขากินกันเยอะมาก
มึงลองนึกถึงธรรมชาติของโลกนะอะไรที่มันไม่อยากให้คนเข้าไปแตะต้องอ่ะมันจะมีหนามมาปกป้องตัวเอง
อย่าถ่วงเวลากัน
มันเหงื่อออกด้วยเนี่ยมึงดูดิ
น้องกำลังเฟรช สดเนี่ยกินตอนเย็นๆนะแบบมุ กรุบอะ
คำคำเดียวคำเดียวได้ไหม
ให้เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งครึ่งครึ่งภูอ่ะเดี๋ยวหั่นให้ครึ่ง
ช่วยช่วยอธิบาย physical หนึ่งภูอันนี้คือเรียกหนึ่งภู
ใช่อันนี้หนึ่งภู
แล้วหนึ่งเม็ดคืออะไร
ข้างในมันจะมีเม็ดแยกบางอันแบบ
คือกูต้องหักครึ่ง
คือทุเรียนอ่ะมันจะเป็นหนึ่งภูอย่างนี้หนึ่งภูนะอ่ะป้ามองป้ามองพี่ปิ้นมองอันนี้ทุเรียนมันจะเป็นหนึ่งภูนะคะและเห็นรอยไหมรอยมันจะมีเนี่ยหนึ่งเม็ดสองเม็ดถ้าภูใหญ่มันก็จะเห็นป่ะที่มันมีรอยเยอะๆอ่ะก็จะเป็นเม็ด
อย่างนี้เท่าไหร่
ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาท
This is
พี่เลือกอันที่แบบคิดว่าอร่อยและพี่
สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่พี่ห้ามอ้วกออกมานะ
ใช่
ไม่ไปซื้อส้มกินกันหรอ อันไหน
นิ่มข้างไหนไม่เหมือน
อันไหนนิ่ม
อันนี้นิ่มหนูว่าถ้าถ้าคนไม่กินทุเรียนอาจจะกินยากนิดนึง
อ่าต้องกินอันแข็ง
ใช่อ่ะอันนี้อาจจะแข็งหน่อย
อ่า ดูไงวะ
นี่ไงนี่เห็นไหมเห็นเห็นความช้ำมันไหม
อ๋อนี่มันช้ำๆ
อ่าเห็นไหม
อืม
โอ้เนี่ยเนื้อไก่ฉีก
ไก่ฉีกคือเหี้ยอะไร
ทุเรียนเขาเรียก
ทุเรียนนี่ไก่
ทุเรียนเขาเรียกเนื้อไก่ฉีกเพราะว่ามันเป็นเส้นๆเห็นไหม
เอาแล้วเดี๋ยวกูไปกินพานกินไก่ฉีกไม่ได้อีกไอ้กิ๊กชอบกินด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่
อ่าอ่ะเอาอะ
เราต้องกินอันไหน
กินอันนี้อันนี้นี่อร่อย
ขอโทษคนที่ชอบกินทุเรียนทุกคนด้วยนะครับที่อาจจะพูดจารุนแรงไปแต่ไม่ถูกกันจริงๆอันนี้กินได้ปะ
กินได้อ่ะลอง เป็นไง ดี อึ๊บอึ๊บกลืนลงไปกลืนลงไป
โอ้ยเชี่ยมี มีกลิ่นทุเรียนอยู่ในคอแล้วอะ
ลองหนึ่งสองสามแล้วกัดหนึ่งคำแบบเต็มคำ อืมฟินปะ นี่แหละอร่อยไหม
เออมันก็หวานๆนะ
อ่าเฮ้ยเฮ้ยอ่าอ่ากินให้หมด
เออมันเหม็นน่ะ
พี่ก็กินบ่อยๆพี่ค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิด
เราลอง ใช่
มันมีจังหวะสะอึกอะแบบว่าเคี้ยวเคี้ยวกลืนแล้วแบบหายใจออกมาแล้วแบบฟึบจังหวะนั้นอะที่ไม่ไหว เออ
เนี่ยตอนตอนกัดได้ยินความกรอบไหมกรึบ
มันเหม็นอะมันแต่มันหวานดีนะชอบกิน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาพูดว่าชอบกิน
ไม่ชอบที่มันหวานอะเนี่ยมันเละๆอย่างเงี้ย
ลอง ข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะ
นี่คือหมดยังนี่คือถือว่าหมดยัง อ้าวไม่ขังอ่ะ
ไม่ต้องกินยังจะพูดว่าสิ่งนั้นไม่ต้องกิน
อ้าวกูกินหมดแล้วดิ
อะไรอ่ะมันกินได้
ลองลองอีกเม็ดไหมแบบแบบนิ่มไหมเอาอันนิ่มไหม
อ่ะ
เออ
อ่า
อ่าเดี๋ยวลองเอาอันกลาง
เอาอีกอันหนึ่งดิ
นี่นี่เอาเอาเอา
มันเหมือนกันหมายถึงว่าภูมันก็จะเหมือนกัน
นี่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 เอาอันนิ่มอันนิ่ม โอ้อันนี้อันใหญ่ด้วยดิ
ใหญ่
อู้ แล้วกูจะอ้วกไหมนะ
ไม่อ้วก
ฉีกมากินได้ไหม
ฉีกฉีก
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฉีกมากินฉีก
เผื่อไม่ไหว
บางคนก็จะชอบกินแบบนี้ ยังไง
โอ้โห ไอ้เหี้ยกิน พอพอ
ถุงถุง
โอ้มันยังกับคนละลูกเลย
งั้นจำไว้ถ้าจะกินทุเรียน
ไม่แดก
ใช่กินกินแบบแข็ง
โอ้โหอันนี้เหมือนไอ้เมื่อไอ้ที่กินอันแรกเหมือนทุเรียนปลอมเลย
ไม่แสดงว่าพี่ไปกินทุเรียนที่มันสุก
โอ้กูหายใจไปกินทุเรียนแล้ว แต่อยากตายแล้วตอนนี้
ไม่เป็นไรเปิดใจ
ไม่อยากหายใจแล้วอะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่อ้วกแค่แบบพี่ยังสู้กับกลิ่นมันไม่ได้วันหนึ่งพี่อาจจะเข้ากับมันได้นะ
งั้นหลังจากนี้ออฟฟิศจะไม่มีขนมเลยนะคะแล้วก็จะมีแต่
แต่ก็ห้ามเอาทุเรียนเข้ามาอยู่ดีเพราะมันเหม็นนี่กูก็ยังเหม็นอยู่เนี่ยปากกูไม่เคยรู้สึกว่ารังเกียจลมหายใจตัวเองขนาดนี้มาก่อนเลย ไปเรารีบปิดรายการดีกว่า โอเคก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็น้องๆได้ได้ลองเปิดใจกินของที่ตัวเองแบบว่าไม่ไหวไม่ไหวสรุปแล้วก็ทุกคนก็คือแต่กิ๊กก็ดูกินมะเขือเทศได้นะแต่ไปอ้วกทำไมก็ไม่รู้ <laughs> แต่วิววิวได้ปะ เออเออวิวดูน่าจะกินมะเขือเทศได้แล้วนะต่อไปนี้แบบจิ้มกงจิ้มเกลือกินเล่นส่วนเต้ยถั่วฝักยาวนี้ตอนนี้ได้ยืนแทะถั่วฝักยาวอยู่ <laughs> ส่วนพี่คิดว่าชีวิตนี้จะได้ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับทุเรียนอีกแล้วนะชีวิตก็แบบวนเวียนให้กูกลับมาอ่ะแต่ว่าจริงๆก็รสชาติมันก็ก็เป็นเป็นของที่กินได้แต่พี่อาจจะไม่ไหวก็กิน ก็คือถ้าวันหนึ่งวันใดพี่เอาชนะกลิ่นทุเรียนได้พี่ก็จะกลายเป็นคนกินทุเรียนแหละแต่ถือว่าก็ได้รู้ตัวเองว่าอาจจะกินทุเรียนขึ้นมาได้นิดนึงเป็นกำลังใจให้คนที่แบบคือคนที่กินไม่ได้แล้วไม่กินน่ะก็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 เข้าใจไม่เป็นไรแต่ว่าใครที่แบบรู้สึกว่าอยากลองกินอะไรใหม่ๆอยากลองกินของหรือบางอย่างมันเป็นของมีประโยชน์แล้วเราต้องกินแต่เราไม่ยอมกินผักมาตั้งแต่เด็กแล้วอยากลองกินผักเงี้ยแล้วแบบมันสู้ความเขียวความเหม็นอะไรไม่ได้อะลองดูพี่ว่าก็อย่างที่พี่บอกว่าเพิ่มไปถึงนิดอย่างทุเรียนเนี่ยพี่กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ก็อาจจะหอมมันเองเหมือนนัตโตะพี่ก็เคยเหม็นพี่ก็หอมโอเคครับก็วันนี้ MNK Squad ก็จบลงตรงนี้ไว้เจอกัน อี พี หน้าอาจจะหาอะไรมันๆมาทำหรืออยากให้ทำอะไรก็คือเนี่ยก็ทำให้ดูว่าแบบทดลองอะไรแบบง่ายๆแบบนี้ก็ทำกันได้ใครอยากดูอะไรก็ลองพิมพ์มาสวัสดีกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องมีนาคมด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวไปแปรงฟันก่อนบ๊ายบาย